รัฐมนตรีน้ำเปิดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลพลังบุญ สานฝันเพื่อน้องเยาวชนคนร้อยเอ็ด วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่อ่างเก็บน้ำธวัชชัย ตำบลมะอึ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด นางสาวจิราพร สินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดงานและมอบถ้วยรางวัล กิจกรรมเดินวิ่งการกุศลพลังบุญ สานฝันเพื่อน้องเยาวชนคนร้อยเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนายอำเภอธวัชบุรี ประชาสัมพันธ์จังหวัด ชมรมฟุตบอลร้อยเอ็ดซิตี้ ตลอดจนคณะนักวิ่งจากชมรมต่างๆ ทั้งในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดใกล้เคียง เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ด้วยชมรมฟุตบอลร้อยเอ็ดซิตี้ ฉายาโหวดพิฆาต โดยความอุปถัมภ์ของพระราชวัชราวิทยาคม พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง ได้จัดกิจกรรม เดินวิ่งการกุศลพลังบุญ สานฝันเพื่อน้องเยาวชน คนร้อยเอ็ด นำรายได้จากการดำเนินงาน ไปพัฒนาด้านการกีฬา เปิดคลินิกสอนฟุตบอลให้เด็กและเยาวชน ทั้ง ยี่สิบ อำเภอ พร้อมกระตุ้นการท่องเที่ยวของอ่างเก็บน้ำธวัชชัย รวมถึงส่งเสริมให้ประชาชนผู้ที่รักสุขภาพ ได้ออกกำลังกายห่างไกลจากยาเสพติด ทั้งนี้การจัดกิจกรรมแบ่งออกเป็น สาม ระยะทางประกอบด้วย ระยะทาง ห้า กิโลเมตร ฟันรัน ระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร มินิมาราธอน และระยะทาง วี ไอ พี วิ่งได้ทุกระยะทาง ซึ่งตลอดเส้นทาง คณะนักวิ่งจะได้สัมผัสกับความสดชื่นและบรรยากาศดีๆ ที่มีพญานาคศรีสุโธนาคราช แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดร้อยเอ็ด ท่ามกลางความสดใสในยามเช้าของอ่างเก็บน้ำธวัชชัย สุภาพนพเก้า ทีมข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด รายงาน